Okay.
Alexa, play notification.
One new notification from Amazon Shopping for Scott.
I just got that, Daddy.
A shipment has arrived.
Right here.
Get play new notification. Clearing it out.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะคะมาอีกหนึ่งวันกับแม่บ้าน in USA และครอบครัวนะคะปะไปกันเลยชีวิตหนึ่งวันของแม่บ้านเฮ็ดอะหยังแน่ทำอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
This one's gonna stay down.
เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ
I want something.
What?
Can I have this game? Can I have this game?
Is it free?
Yes.
If it's free, you can have it. Come on, let's go. You go. Yep.
Bye, lovely.
Bye.
Bye.
บรรยากาศ ฝนตกมา2-3วันแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่แต่ในบ้านค่ะ ฝนตกเนี่ยค่ะครึมๆมาจอบสตรอเบอรี่เนาะค่ะเนาะ สตรอเบอรี่ก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ไม่เก็บเดี๋ยวกระรอกกระแตมาเอาไปกินก่อนค่ะเนี่ย เห็นไหม สุกแล้ว นี่เลย เห็นไหม เก็บค่ะ เนี่ยออกมาเรื่อยๆค่ะ หนาวจะมาแล้วเสียดายเสียดาย เห็นไหมลูกดกมากค่ะ อย่างที่แม่บ้านบอกออกได้ตลอด เนี่ยออกได้ตลอดค่ะ เอาไปไว้ข้างในบ้านเดี๋ยวเพิ่นก็สุกเต็มที่ค่ะ นี่เลยค่ะ นานำเสนอมาค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ฝนก็ตกรินๆนะคะเพื่อนๆค่ะ กำหนึ่งกำหนึ่ง กำหนึ่งกำหนึ่ง กับฝนตก บรรยากาศฝนตกลิ้นเย็นสบายหนาวนิดๆ ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีเรื่อยๆ เสียงนกร้อง โอ้ย ธรรมชาติ แท้จริง เลซี่เพราะหยังเนาะเนี่ยค่ะแม่บ้านชอบสั่งของออนไลน์ให้น้องณลินนะคะเพื่อนๆค่ะ บ่ค่อยออกไปช็อปนอกบ้านเท่าไรสำหรับของน้องณลินค่ะแม่บ้านก็จะช็อปออนไลน์ประมาณเนี่ยสะดวกสบายกว่าค่ะ Hello my princess โอ้ยผมนี่ลกลุงรังไปหมดนะลูกเนาะผมเนี่ย แม่บ้านสั่งให้น้องณลินเดี๋ยวแม่บ้านจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าแม่บ้านได้หยังมา ก็เป็นเสื้อผ้าหน้าหนาวหน้า fall ประมาณเนี่ยค่ะ เป็นสเวตเชอร์ประมาณเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ สีชมพู เห็นไหม น่ารักเลย อันนี้ลูก ไอ้ยา หนูสเวตเชอร์อยู่ไรแก นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านสั่งมา3ตัว ตัวที่สี่เปิดแล้วเมื่อวานเนี่ยตัวนั้นมาก่อนเป็น ส่วนมากก็เป็นแจ็คเก็ตประมาณนี้ค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ดูเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มะม่วง มะม่วง เม็กซิกัน
What are those?
Mango your favorite one มะม่วง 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 โอ้ย ของแซ่บ
Please guard this.
แม่บ้านซื้อมา3ลูกค่ะ3ลูก5เหรียญ ถ้าไป Costco นะคะ ถูกค่ะ6ลูกประมาณ5เหรียญ อยู่ Store 3ลูก5เหรียญ แตกต่างแต่ว่ามันจะสดนะคะ จะสด แกงเขียวหวานไก่ง่ายๆสไตล์แม่บ้านเนาะค่ะเนาะก็มีนี่เลยค่ะผัดไก่ใส่พริกแกงเขียวหวานแล้วก็กะทิอร่อยดีแล้วก็ใบโหระพามาจากหน้าบ้านปลูกเองเก็บเองทำเองกินเองเดี๋ยวขอผัดให้ ไก่หอมแล้วก็จะใส่น้ำกะทิผัดลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะมาดูตอนมันสุกเลยค่ะขั้นตอนค่ะเติมน้ำกะทิลงไปทีละนิดนะคะผัดไปเรื่อยๆจนเพิ่นจะข้นหอมดีประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแม่บ้านก็ เติมลงไปทีละนิดกะทิเนาะค่ะเนาะ สุกเรียบร้อยแกงเขียวหวานไม่มีมะเขือค่ะประมาณนี้เลยค่ะชีวิตประจำวันของแม่บ้าน
นี่แหละ
in USA เนาะค่ะหลังจากส่งลูกไปเรียนก็พาเก็บสตรอเบอรี่หน้าบ้านแล้วก็เข้า ครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเย็นๆก็ทำแกงเขียวหวานไก่เนาะค่ะ ก็ไม่ได้สอนทำอาหารนะคะเพื่อนๆค่ะทำกินเองค่ะบ่ได้สอนค่ะแต่อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าแม่บ้านทำอาหารก็เป็นค่ะกินแล้วก็ล้างขึ้นส่วนหนึ่งค่ะอันไหนที่เอาเข้าเครื่องล้างเนาะค่ะแม่บ้านก็จะเอาลงเครื่องนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันที่เอาลงเครื่องล้างนะคะ เนี่ยอันส่วนที่ไม่เอาลงเครื่องแม่บ้านก็จะล้างคว่ำไว้ เนี่ยประมาณเนี่ยค่ะเนี่ยส่วนนี้คือเอาลงเครื่องนะคะเพื่อนๆ แม่บ้านก็จะเอา ลงเลยค่ะ เนี่ยประมาณเนี่ยเนาะเดี๋ยวแม่บ้านขอเอาถ้วยเอาจานตรงสิ่งนี้ลงเครื่องล้างให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะกับชีวิตประจำวันของแม่บ้าน in USA และครอบครัวค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ เพื่อนๆที่เขามา support เข้ามาดูวิดีโอและก็ให้กำลังใจกับแม่บ้าน in USA และเอ็นดูน้องณลินเนาะค่ะวันนี้ก็แค่นี้ละค่ะฝากคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in USA ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมละค่ะกด thumb up ให้กับแม่บ้าน in USA ด้วยค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเจอกันคลิปหน้า bye bye ไปแล้วทำความสะอาดถ้วยจานก่อนค่ะนี่เลยชีวิต แต่ละวันของแม่บ้านก็จะประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ กด thumb up ถ้าอยากให้แม่บ้านเฮ็ดเกี่ยวกับหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะ